โจทย์ถามว่าถังน้ำใบหนึ่งนะคะ มีน้ำอยู่เจ็ดส่วนเก้าของถัง หลังจากที่ใช้ไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ ลิตร ยังมีน้ำเหลืออยู่หนึ่งส่วนสามของถัง ถังใบนี้จุน้ำได้กี่ลิตร อ่า คือตอนแรกเนี่ย น้ำอยู่ในถังเนี่ย เจ็ดส่วนเก้าของถัง นะคะ เสร็จแล้วมีการใช้น้ำไปจำนวนเท่านี้ คือหนึ่งร้อยสี่สิบลิตร ปรากฏว่าน้ำเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่ หนึ่งส่วนสามของถัง นะคะ ถังใบนี้จุน้ำได้กี่ลิตร จุน้ำได้กี่ลิตรนะคะ หมายถึงว่าปริมาตรของถังนะคะ ก็แสดงว่าไอ้หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย มันต้องคิดยังไง น้ำเหลืออยู่เท่านี้จากเดิม ใช่ไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็คือว่า อ่า เจ็ดส่วนเก้าลบหนึ่งส่วนสาม คูณ ปริมาตร ถัง เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบลิตร พูดอย่างนี้ถูกไหม ตีความจากโจทย์ เขาต้องการถามว่าถังน้ำจุได้กี่ลิตร มันคืออันนี้แหละ ปริมาตรถังเท่าไหร่ นะฮะ ซึ่งเรารู้อยู่ว่าเดิมเนี่ย เริ่มต้นเนี่ย น้ำคือเจ็ดส่วนเก้า และน้ำหลังจากที่ใช้คือหนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้นอันนี้คือก่อนใช้และหลังใช้ ไอตัวที่ใช้ไปคือหนึ่งร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นเอาเริ่มต้นลบด้วยอันที่เหลือ นะคะ ของปริมาตรถังเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นปริมาตรถังเท่ากับเท่าไหร่ก็คือ อันนี้นะคะ ตอนนี้ลบกันได้เท่าไหร่ เจ็ด เจ็ดส่วนเก้าลบด้วยเท่าไหร่ ทำให้เป็นส่วนสามด้วยกันก็คือ อันนี้ คือสามส่วนเก้าถูกไหม นะคะ นะ เพราะฉะนั้นก็คือเหลือสี่ส่วนเก้าคูณ ปริมาตรถังเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบ ดังนั้นปริมาตรถัง เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ เก้าหารอยู่เอามาคูณนะคะ สี่คูณอยู่เอามาหาร สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม สิบสอง อ่า สิบสอง สี่ ห้า ยี่สิบ นะคะ เก้า ห้า สี่สิบห้า ใช่ไหม เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าสามยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามร้อยสิบห้า ลิตร ทำไมถึงตอบว่าเป็นลิตรเลยได้ ก็เนี่ยเราใช้ตัวเลขที่เป็นหน่วยลิตรอยู่เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมคะ งั้นตรงนี้ได้ทันทีเลยว่าปริมาตรถังคือ สามร้อยสิบห้า ลิตรนะคะ เป็นคำตอบค่ะ